สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับทุกคน พากันได้อิหยังกินข้าวกินน้ำเนาะครับ มื้อนี้บักหลาก็อยากกินข้าวมันไก่ครับ แม่ก็เลยจัดให้ครับ กินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้ ข้าวมันไก่หนึ่งจานสี่สิบบาทครับ บ่มีหยังหรอกครับมื้อนี้ก็มากินข้าวให้มึงซื่อๆนี่ล่ะครับ แซ่บแซ่บเด้ล่ะเนาะข้าวมันไก่นี่เนาะ อันนี้บักหลาก็ตั้งหน้าตั้งตากิน แม่ก็ลักถ่ายเอาถ่ายเอาอยู่แหม หลาก็ถามว่าแม่เฮ็ดอิหยังน่ะ แม่ก็บอกว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก มึงเฟซซื่อๆแหม บัดท้ายพอมาฮอดบ้านเนาะ มาให้หลาอัดเสียงเซยแหม ปานนั้นเพิ่นว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเด้ เขาว่าผู้เฒ่าตั๋วเด็กน้อยเด้นี่ ข้าวจานหนึ่งสี่สิบบาท กินเบิดแหมครับทุกคน ทุกคนว่าบักหลาเก่งบ่ครับ ทุกมื้อนี้จักสิถ่ายคลิปอิหยังดีดอกครับ บักหลาก็บ่รู้คือกันครับ แม่ก็คิดครับ ถ่ายคลิปหยังก็บ่มีคนเบิ่งครับ ก็เลยรู้สึกขี้คร้านแล้วนะครับ จักว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังดีแหม เอาล่ะครับ มีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งบักหลาก็สิถ่ายล่ะครับ กินข้าวเบิดจานแล้วอิ่มแล้วไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย